สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเรียนอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการหารเลขยกกำลังนะคะมาพิจารณาเขาบอกว่าให้เราพิจารณาการหารเลขยกกำลังต่อไปนี้นะคะะข้อที่1เนาะ2ส่วน5ไม่ใช่2ส่วน5 2ยกกำลัง5หารด้วยอะไรคะ2ยกกำลัง3หมายความว่ายังไงอะถ้าสมมติครูเขียนกระจายก่อนเนาะ2ยกกำลัง5ก็คือ2คูณกันกี่ครั้งคะ2คูณกัน5ครั้งถูกต้องไหมเอ่ย2คูณกัน5ครั้งแล้วก็หารด้วยอะไรคะ2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ครั้งถูกต้องไหมเอ่ย2คูณกัน3ครั้งนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าอะไรคะมันเหมือนกันเลยเราสามารถหารได้ไหมสามารถหารได้นี้หารตัวนี้นะคะ2ตัวนี้หาร2 2ตัวนี้หาร2เป็น1ดังนั้นด้านบนเหลือ2คูณ2นะคะก็คือ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4นะคะมีค่าเท่ากับ4ต่อไปนะคะต่อไป0ลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง3หารด้วยลบ 0.5 นะคะลบ 0.5 ยกกำลัง3ก็คือลบ 0.5 คูณกัน3ตัวเนาะลบ 0.5 นะคะหารด้วยหารด้วยนะคะลบ 0.5 ลบ 0.5 นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถตัดกันได้ถูกต้องไหมเอ่ยหารกันได้ดังนั้นด้านบนเหลืออะไรคะลบ 0.5 ยกกำลัง2นั่นก็คือลบ 0.5 คูณลบ 0.5 ได้0 จุดอะไรคะ25ถูกต้องไหมเอ่ยถ้ามันเป็นตัวแปรล่ะ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n มันก็คืออะไรคะข้างบนตัวเศษก็คือ a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆจนถึง a มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยมี m ตัวซึ่งเราไม่รู้ว่า m เนี่ยคือเท่าไหร่ถูกต้องไหมคะหารด้วยหารด้วยนะคะ a หารด้วย a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆจนถึง n ตัวนะคะ ตอนนี้มี n ตัว ดังนั้นเราสามารถทำได้ยังไงคะเราไม่รู้ว่า m ตัวกับ n ตัวเนี่ย ตัวไหน m กับ n มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราเอาอะไรคะเอาเลขชี้กำลังถูกต้องไหมเอ่ย อย่างข้อที่ผ่านๆมาเนี่ย อย่างข้อแรกอย่างเงี้ยเราก็สามารถหาได้จาก 2 ยกกำลัง 5 ลบด้วย 3 ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 2 เนาะ ดังนั้นถ้าตัวเศษคูณกัน m ตัว ตัวส่วนคูณกัน n ตัวนะคะ เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ก็คือจะได้ a ยกกำลัง m a ยกกำลัง m ลบ n นะคะเราก็จะมาดูนิยามนะคะ นิยามเขาบอกว่าถ้า a นะคะ เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่0เนาะ ถ้า a เป็น0เป็นไงคะ ค่าที่ได้มันก็จะเป็น ค่าที่ได้มันก็จะเป็นยังไงเอ่ย มันหาค่าไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าตัวอะไรคะ ตัว a เนี่ยตัว a เนี่ย เห็นไหม ตัว a มันเป็นอะไรคะ มันเป็น0ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวหารด้วยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะ a เป็นตัวหารนะคะ จึงอะไรเอ่ย เป็น0ไม่ได้นะคะ และ m กับ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเป็นเต็มบวกก็ได้หรือเต็มลบก็ได้นะคะ เราจะได้ว่า a ยกกำลัง m หารด้วย a กำลัง n หาได้จากนะคะ a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ก็คือให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน อย่างที่เราเคยเรียนผ่านมาตอนม.1 ถูกต้องไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเลขชี้กำลังถ้าเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน แต่ถ้าฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังถ้าฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ถูกต้องไหมคะ เหมือนที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วเนาะเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าให้เราหาอะไรคะ จงหาผลหารของจำนวนต่อไปนี้ในรูปของเลขยกกำลัง ดังนั้นให้เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังไม่ต้องอะไรคะ ไม่ต้องหาค่าออกมาเนาะ ดังนั้นข้อแรกนะคะ 11 ยกกำลัง 8 หารด้วย 11 ยกกำลัง 3 มันก็คือ 11 ยกกำลัง 8 ลบ 3 หรือมีค่าเท่ากับ 11 ยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง 5 ถูกต้องไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เศษ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 4 หารด้วยเศษ 1 ส่วน 3 ยกกำลัง 3 ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้อะไรคะ เศษ 1 ส่วน 2 ยกกำลังอะไรเอ่ย 4 ลบ 3 หรือมีค่าเท่ากับเศษ 1 ส่วน 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 6 ยกกำลัง 10 หารด้วย 6 ยกกำลัง 7 แล้วก็หารด้วย 6 ยกกำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้ทำยังไงก่อน ข้อนี้ทำยังไงคะ เราก็ทำให้มันเป็นเศษส่วนซ้อนก่อน ถูกต้องไหมเอ่ย ทำทีละขั้นนะคะ ทำทีละขั้นตอน ข้อนี้ก็จะได้อะไรคะ 6 ยกกำลัง 10 หารด้วยนะคะ หารด้วย 6 ยกกำลัง 7 แล้วก็หารด้วย 6 ยกกำลัง 2 นะคะ ดังนั้นเราทำทีละขั้นตอนก็ได้นะคะ ได้ค่าเท่ากันเนาะ ก็คือใครจะกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะทำทีละขั้นก็คือทำตัวส่วนด้านล่างให้เรียบร้อยก่อน เราก็เขียนเป็น 6 ยกกำลัง 10 ไว้ก่อนนะคะ หารด้วย หารด้วย ตัวนี้นะคะ ตัวด้านล่างก็จะได้ 6 ยกกำลัง 7 ลบ 2 ถูกต้องไหมคะ ก็จะเท่ากับ 6 ยกกำลัง 10 หารด้วยอะไรคะ หารด้วย 6 ยกกำลัง 5 นะคะ จากนั้นก็หารกันอีกรอบนึงก็จะได้ 6 ยกกำลัง 10 ลบ 5 หรือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 6 ยกกำลัง 5 นั่นเองเนาะ ก็ทำทีละขั้นแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครกลับเศษเป็นส่วน แล้วดูแล้วมันงงๆนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปทีละขั้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 a ยกกำลัง 3n บวก 2 หารด้วย a ยกกำลัง 2n ลบ 1 นะคะ ข้อนี้ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ a ยกกำลัง 3n บวก 2 หารด้วยใช่ไหมคะ a ยกกำลัง 2n ลบ 1 ก็จะได้ว่าลบกับอะไรคะ 2n ลบ 1 แบบนี้ถูกต้องไหมคะ จากนั้นครูก็จะอะไรคะ เปิดวงเล็บเข้าไป ก็จะได้ a ยกกำลัง 3n บวก 2 ลบกับ 2n บวก 1 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นก็ ตัวแปรที่มันเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับบวกลบอะไรคะ เลข เขาเรียกว่าบวกลบเนาะ ตัวที่มันเป็นเลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ ก็คือ 3n กับ 2n ก็จะได้ a ยกกำลังอะไรคะ a ยกกำลัง n ถูกต้องไหมเอ่ย 2 บวกกับ 1 ก็จะได้ 3 นะคะ ก็จะตอบ a ยกกำลัง n บวก 3 นะคะ ก็ตอบตัวนี้ ยากไหมคะ อันนี้ถ้าเราจำเขาเรียกว่าอะไร นิยามเนาะ หรือว่ากฎของมันได้นะคะ เราก็จะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อหาไม่มากนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูมาเฉลยให้นะคะ ตอนท้ายคาบเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากให้พวกเราทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งเข้ามาเพื่อเช็คคะแนนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ